อะไร
น่ารักอะ อุ้ยเป็นกบแมวอยู่
<laughs>
พูดดิ
น้องมีน่ารักจังเลย
ส่งไปหนังสือพิมพ์ประกาศหาคนที่เข้ากับเธอได้
ไม่ก็คบคนที่เข้ากันได้ไม่ต้องมาปรับตัวกลมกลืนให้เข้ากับทุกคนได้ไม่ต้องมาอุ้ยอยากจะรู้ว่าเธอคิดยังไงอ่านจิตอ่านใจว่าความรู้สึกเธอเป็นยังไงเพื่อจะมาปรับตัวเข้าหากู กูไม่ชอบอ่ะ แม่ก็เป็นตัวเองแล้วก็คบคนที่ถูกกันไม่ใช่ว่าอุ้ยมาอยู่กับคนที่ดวงไม่ถูกกันแล้วต้องมาปรับตัวเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นไม่มีความเป็นตัวของตัวเองเพื่อเข้ากับทุกคนได้ นั่นแหละเข่งอะเป็นอย่างนั้น
เอาไปให้หมอสมรักดูว่าวันหนึ่งนะพามทั้งวันอย่างเงี้ยปกติไหม
ไม่ก็จะบอกว่าให้คบคนที่ถูก ให้เป็นตัวเองแล้วคบคนที่ถูกกับตัวเองไม่ใช่ว่าเหมือนเข่งอย่างนี้ จะอุ้ยปรับตัวเข้าได้กับทุกคน แล้วก็ไม่มีความเป็นตัวของตัวเองเข้าใจป่ะ แล้วถึงขั้นว่าจากจะมาอ่านใจกูมาเลียนแบบสไตล์กูเพื่ออยากจะปรับตัวเข้าหากูมึงไม่มีความเป็นตัวเองเลยก๊อปปี้กูก๊อปปี้เปิ้ลเพราะอยากจะเข้ากับเปิ้ลได้ ก๊อปปี้ สิ่งที่เปิ้ลเป็น เพื่อจะมาปรับตัวเข้าหาเปิ้ลเปิ้ลไม่ชอบอะคนแบบเนี้ยเป็นตัวของตัวเองเถอะแล้วก็คบคนที่มัน ถูกกับสิ่งที่เราเป็นเนาะไม่ใช่อุ้ยเราเป็นอย่างนี้เฮ้ยอยู่กับคนที่เขาไม่ชอบในสิ่งที่เราเป็นก็ต้องรู้แล้วว่าเนี่ยมึงอะไม่ถูกกับกู งี้ใช่ไหม ไม่ใช่ว่าอุ้ยจะมาไม่เป็นตัวของตัวเองปรับตัวเข้าได้กับทุกคน
เนื้อหน่อย
น้องมีกันอย่างนี้